สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราพามา ทำหน่อไม้ดองกันนะครับ อันนี้ได้หน่อไม้มาสดๆนะครับ คุณแม่ก็กำลังจะ
มีการดอง
ดองนะครับกำลัง เตรียมนะครับ
แกง
เพื่อที่จะทำดองนะครับ สูตรนี้ ทำขายได้นะครับ ก็ เรามาติดตามชมกันนะครับ
ย้ายไป
เรามาหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอามาไป ล้างแล้วก็หมักเกลือนะครับ แล้วเราเดี๋ยวมาชมขั้นตอนต่อไปกันนะครับ นะครับ อันนี้เราก็มากระบวนการล้างนะครับ เราจะล้างก่อนสัก น้ำสองน้ำนะครับ
น้ำหุ่นเดียว มันส้มมันหุ่น
เรามาล้างน้ำสองกันนะครับ นี่น้ำสองนะครับ นะครับ เรามาขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เท
เกลือ
ลงนะครับ อันนี้จะเป็นดอกเกลือนะครับ
ตกเกลือ
สูตรนี้ทำกันขายได้นะครับ แต่ว่า ก็เราไม่ได้บอกปริมาณเกลือเท่าไหร่
ให้เตะดินบอกให้เตะดินพอออกเค็มดอง
ให้พอออกเค็มนะครับ
ย้ายจืดถ้าจืดมันหนาว ถ้าเค็มเกินมัน ไม่เปรี้ยวให้พอหวานเกลือ
สูตรนี้ทำขายได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรทางใต้นะครับ ที่เขาดองกัน คุณแม่เขาดองอร่อยนะครับ ต้องให้ถึงเกลือใช่ไหมครับ
ขึ้นเกลือเค็มไม่ได้เค็มมันไม่เปรี้ยวมันนุ่มมันขม มันจะขม ถ้าเกลืออ่อนเกลือเกินมันจะหนาว แตะดินแลพอแตะเดียวให้แตะดินแล ถ้ารู้ว่ากินน้ำมันเราอยากเอาน้ำเกลือ
นี่เราเสร็จแล้วนะครับ
เอาเก็บนะเก็บ
เราแค่ ซาวเกลืออย่างเดียวนะครับใส่เกลือให้ถึงนะครับให้ออกเค็มๆติดลิ้นนะครับแล้วเราก็จะเก็บใส่ภาชนะนะครับ เราก็จะใส่ในภาชนะทัพเปอร์แวร์เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็เก็บบรรจุใส่
เอาเตะลินเล บอกเขาว่าเตะลินเลผูกเล็ก
ภาชนะนะครับ
ได้ส่วนนี้ใช่ไหม
ทัพเปอร์แวร์เลยนะครับ
เราแหลมันช่วยดี
อันนี้จะเก็บไว้ประมาณ3คืนนะครับ เราจะเก็บเอาไว้ประมาณ3คืนนะครับเราก็จะเริ่มเปรี้ยวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เก็บได้เป็นปีเลยนะครับ ขาวสวยเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปด้วย นี่นะครับนี่เป็นสูตรทำ หน่อไม้ดองนะครับ อันนี้สูตรทางใต้นะครับใครสนใจเอาไปทำ ทานได้เลยนะครับง่ายๆครับ แค่มีแค่เกลืออย่างเดียวนะครับหาหน่อไม้มาแล้วก็เกลือแล้วก็ หมักเก็บไว้3คืนนะครับ3คืน3วันนะครับก็จะได้หน่อไม้ดองนะครับ
เยี่ยวนวล
อิ่มสุข Family ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเรามาให้ชมการทำหน่อไม้ดองนะครับ ของทางใต้นะครับ ง่ายๆสะดวกและอร่อยนะครับ ก็อิ่มสุข Family ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ ชมคลิปจนจบนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับนี่เป็นหน่อไม้ที่ ครบกำหนดแล้วนะครับ สีสวยนะครับอันนี้ครบกำหนดแล้วนะครับ4วันนะครับ อร่อยนะครับจะ เปรี้ยวนะครับ